สวัสดีค่ะ มาทานข้าวนอกบ้านจ้าวันนี้ เราย้อนกลับมาที่บัวเทเลสบ้านฉางระยองกันอีกสักครั้ง วันนั้นเรามา survey ในส่วนของเครื่องดื่มแล้วก็ขนม วันนี้เราจะมากินข้าวนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้อยู่กันครบคนนะคะ ก็เลยชวนกันออกมากินข้าวนอกบ้านกันสักมื้อนึงไปดูส่วนของอาหารกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะจานแรกเมนูแนะนำเมี่ยงดอกบัวสีชมพูสวยๆแบบนี้ มีน้ำจิ้มน้ำเชื่อมหวานๆอย่างนี้มาให้ด้วยนะคะ ลักษณะเหมือนเมี่ยงคำอันนี้เป็นน้ำพริกไข่ปูเราสั่งเองเพราะเราชอบกินน้ำพริก อันนี้แม่สั่งต้มยำไก่บ้านใบมะขามอ่อนร้อนๆมาเลยจ้าเสิร์ฟมาในรูปแบบของหม้อไฟ อันนี้ของคุณลูกเขานะคะปลากระพงทอดราดน้ำปลานะจ๊ะมีน้ำจิ้มแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ของคุณอาเขาเป็นคนสั่งนะคะยำส้มโอกุ้งสดจ้ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้อาหารในวันนี้นะคะ มาทานข้าวนอกบ้านกันสักวันหนึ่งนานแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ออกมาทานข้าวนอกบ้านส่วนใหญ่ก็จะกินกันที่บ้านเป็นประจำนะคะ มาลุยกันเลยจ้ะมาชิมกันไปนะคะ แสงก็จะจ้านิดนึง เพราะว่าเรานั่งฝั่งนี้แสงก็จะไม่ค่อยได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาชิมกันเลยนะคะอร่อยใช่ไหมคะ ความอร่อยจากคะแนนเต็ม 10 ตอนนี้นิชาให้อยู่ที่ 8 คะแนนนะคะ เพราะในส่วนของน้ำพริกไข่ปูนั้น ที่เคยกินมานั้นมันจะอร่อยกว่านี้ แต่ก็โอเคอยู่มาชิมยำส้มโอกุ้งสดน่าจะเป็นเมนูทานเล่นนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะคะ ก็พอใช้ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรอีกมาชิมกุ้งนะคะ กุ้งก็ใช้ได้นะคะกุ้งใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ ขออนุญาตไปทานต่อก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ